สวัสดีค่ะ เมย์นะคะณประภัสวรปัญญาสถิตเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ชานม Am Tea นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเรากำลังจะพาทุกคนนะคะ มาเยี่ยมชมร้านชานม Am Tea สาขาเดอะโลคอลอารีซึ่งเป็นสาขาต้นแบบของเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้เปลี่ยนจากร้านชานมปกติทั่วไปนะคะ เป็นร้านคาเฟ่นะคะ ซึ่งเราใช้ชื่อว่า Am Tea คาเฟ่ ในร้านคาเฟ่ของเรานะคะ ตัวสินค้าใหม่นะคะ ซึ่งเพิ่มเข้ามาก็คือเมนูกาแฟแล้วก็เมนูโตเกียวค่ะ หน้าร้านนะคะเราก็จะมีป้ายต้องสวมหน้ากากก่อน <laughs> ค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือเคาน์เตอร์ชานมของเรานะคะ ซึ่งเดิมแต่แล้วนะคะ เราก็มีตัวนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีเมนูทั้งหมดนะคะ ถ้าใครที่รู้จักร้านเราหรือว่าเคยมานะคะ ก็จะมีเมนูหลากหลายนะคะ กว่า หกสิบ เมนูนะคะ แล้วก็เริ่มต้นเพียง สิบเก้า บาทนะคะ ตัวราคาสูงที่สุดก็เพียง สี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วนอกจากนั้นเราก็จะมีเมนูที่เป็นหญ้าหวานนะคะ Sugar Zero Cal สำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ หรือว่าต้องการที่จะควบคุมน้ำหนักเป็นเบาหวานก็สามารถทานเมนูนี้ได้นะคะ แต่สิ่งที่พิเศษมากกว่านั้นวันนี้นะคะ ที่เราจะแนะนำทุกคนนะคะ ก็คือเรามีเคาน์เตอร์ของกาแฟนะคะ ซึ่งจะใช้เครื่องชงนะคะ เป็นกาแฟสดนะคะ มีเมนูให้เลือกหลากหลายนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองทำให้ชิมกันนะคะว่าเมนูกาแฟของเราเป็นยังไงนะคะค่ะกาแฟของเรานะคะเป็นอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จาก สี่ สายพันธุ์ของกาแฟที่ดีที่สุดทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศมารวมกันนะคะ และ blend สูตรเฉพาะจากการคั่วฝีมือของ Q Grader ซึ่งมีไม่กี่คนในเมืองไทยนะคะ และความพิเศษมากกว่านั้นนะคะ กาแฟของเราจะมีกลิ่นหอม และได้รสชาติที่เข้มข้น มีชั้น body นะคะ เมื่อกลิ่นลงไปแล้วยังมีรสชาติในคอนะคะทำให้เราอยากจะกินต่อไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นนะคะเราอยากให้ทุกๆคนนะคะ ลองมาชิมกาแฟของร้านชานม Am Tea ดูนะคะ ว่าตอนนี้เราพัฒนาแล้วก็รสชาติเป็นยังไงบ้าง ซึ่งราคานะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบห้า บาท ถึง หกสิบ บาท ก็คือราคาไม่แพงเลยนะคะ ตัวนี้นะคะคือกาแฟส้มนะคะ ซึ่งเรานะคะก็จะเริ่มใส่น้ำส้มเข้าไปก่อนนะคะ ปริมาณ หนึ่ง ออนซ์นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำกาแฟเป็นเอสเปรสโซ่สามช็อต แล้วหลังจากนั้นนะคะ หลังจากเทส้มลงไปในแก้วแล้วก็เป็นน้ำนะคะ เจ็ดสิบมิลลิลิตร คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็ง แล้วก็เทเอสเปรสโซ่ช็อตลงไปเป็นอันดับสุดท้าย เรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดฝา นี่ค่ะ ค่ะ กาแฟส้มนะคะ ก็จะรสชาตินะคะ จะมีกาแฟนำนะคะ แต่ก็ยังได้กลิ่นส้มอยู่นะคะ สีสันสวยงาม ลูกค้าก็สามารถถ่ายรูปโชว์ลงโซเชียลก่อนได้ก่อนที่จะดื่มนะคะ นอกจากเราจะมีกาแฟแล้วก็ชาแล้วนะคะ เรายังมี section ขนมโตเกียวนะคะ ที่เพิ่มเข้ามานะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ากระบวนการทำง่ายแค่ไหน แล้วก็ลูกค้าก็ยังชอบแล้วก็ติดใจด้วยนะคะ เข้าไปดูกันค่ะ ค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือส่วนของขนมโตเกียวของเรานะคะที่เพิ่มเข้ามาจากร้าน Am Tea Cafe นะคะส่วนนี้ก็คือขนมแพนเค้กนะคะซึ่งราคาเพียงแค่สามชิ้นสิบบาทเท่านั้นเองค่ะส่วนนี้นะคะขนมโตเกียวของเรานะคะราคาเริ่มต้นนะคะไส้หวานสิบบาทนะคะเริ่มต้นแล้วก็ไส้เค็มเริ่มต้นที่สิบห้าบาทค่ะอ่าสำหรับลูกค้าที่อยากจะมาลองนะคะลองทำขนมโตเกียวเองนะคะก็สามารถมาที่เราแล้วก็ขอทำได้เลยนะคะเราสามารถให้ลูกค้าลองทำชิมฝีมือของตัวเองได้แล้วก็สอนทำได้ไปด้วยในตัวค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็พาทุกคนขึ้นมาที่ชั้นสองของเรานะคะซึ่งตอนนี้นะคะชั้นสองนะคะเราก็ได้ทำใหม่นะคะจากเดิมที่เป็นโฮสเทลแล้วก็เป็นล็อบบี้นะคะก็ด้วยประสบปัญหาโควิดนะคะลูกค้าของเราอาจจะลดลงนะคะเราก็เลยปรับเปลี่ยนจากล็อบบี้ของโฮสเทลนะคะตรงนี้เป็นคาเฟ่ที่ลูกค้าสามารถสั่งเครื่องดื่มนะคะจากชั้นหนึ่งทั้งชากาแฟแล้วก็ขนมโตเกียวนะคะเข้ามานั่งทานนะคะแล้วก็ relax ที่ชั้นนี้ได้เลยซึ่งลักษณะการตกแต่งเราก็จะตกแต่งจากบ้านเก่านะคะแต่เดิมเป็นบ้านไม้นะคะเราก็ใช้ไม้จากบ้านเก่านำมา renovate แล้วก็ทำเป็นตัวตึกนะคะซึ่งตัวตึกแบบนี้เขาเรียกว่าสไตล์ Industrial Loft นะคะแล้วของตกแต่งทั้งหมดนะคะก็จะเป็นสไตล์ Vintage ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมมากตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่มาร้านเรานะคะก็สามารถขึ้นมาถ่ายรูปที่ชั้นสองของเราได้ด้วยเหมือนกันนะคะเครื่องดื่มชานมเริ่มต้นเพียงแค่สิบเก้าบาทนะคะกาแฟเริ่มต้นสามสิบห้าบาทแล้วก็แพนเค้กเริ่มต้นเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ค่ะสำหรับคาเฟ่ Am Tea ของเรานะคะนอกจากชั้นสองนะคะซึ่งเป็นโซนที่เปิดใหม่แล้วนะคะเรายังมีชั้นดาดฟ้านะคะซึ่งเป็นโซนยอดนิยมนะคะที่ใครๆก็รู้จัก Am Tea The Local Ari ของเรานะคะขึ้นไปดูกันค่ะว่าบรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็คือชั้นดาดฟ้านะคะชั้นห้าของร้านชานม Am Tea สาขา The Local อารีของเรานะคะตอนนี้ก็ประมาณ สี่ห้า โมงกำลังจะห้าโมงแล้วนะคะบรรยากาศก็คือร่มรื่นนะคะตอนนี้ก็คือไม่ร้อนแล้วนะคะก็ถ้าเกิดเข้าไปดูก็จะเห็นวิวพาโนรามานะคะอยู่ใจกลางซอยอารีนะคะมองออกไปก็คือสามารถถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยค่ะยิ่งตอนที่พระอาทิตย์ตกดินก็คือสวยมากๆเลยนะคะก็ลูกค้านะคะที่ซื้อชานมข้างล่างนะคะไม่ว่าจะเป็นชานมหรือว่ากาแฟหรือว่าขนมโตเกียวนะคะสามารถซื้อแล้วก็ถือขึ้นมาดื่มด่ำบรรยากาศแล้วก็ถ่ายรูปเช็คอินที่ชั้นห้าชั้นดาดฟ้าของเราได้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะมานะคะก็เดินทางมากันได้ที่ บี ที เอส อารีนะคะหรือว่าเข้าทางพระรามหกซอยยี่สิบแปดหรืออารีสัมพันธ์ซอยสามนะคะก็เข้ามาที่ร้านของเราได้เลยค่ะถือว่าเป็นร้านชานมที่อาจจะลึกลับนิดนึงนะคะแต่เชื่อเถอะค่ะว่าถ้าขึ้นมาแล้วก็เจอวิวแบบนี้รับรองประทับใจแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจแฟรนไชส์ของเรานะคะ Am Tea Cafe นะคะก็สามารถติดต่อมาทางเพจ Facebook นะคะ Am Tea Thailand นะคะหรือว่า Line at Am Tea นะคะหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด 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 นะคะก็จะมีแอดมินคอยตอบหรือบางทีเมย์ก็เป็นคนตอบเองเลยค่ะ